เวลา 17:19 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุวัดธาตุทอง ในการพระราชทานเพลิงศพ ร้อยตรีวันรบวรดิลก ซึ่งถึงแก่กรรมเมื่อวันที่ 18 มีนาคม 2566 สิริอายุ 87 ปี ร้อยตรีวันรบวรดิลก เกิดเมื่อวันที่ 18 กันยายน 2478 เป็นบุตรของอำมาตย์โททวีปธุรประสาท วรวรดิลก อดีตเจ้าเมืองกระบี่และชลบุรี กับนางจำรัดวรดิลก สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนมัธยมวัดบวรนิเวศ และโรงเรียนศิลปศึกษา จากนั้นศึกษาต่อระดับอนุปริญญา สาขาจิตรกรรมและประติมากรรมมหาวิทยาลัยศิลปากร ระดับปริญญาตรีด้านครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และระดับปริญญาโทด้านวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ทั้งยังศึกษาที่วิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร ภาครัฐร่วมเอกชนเป็นรุ่นที่ 1 ตลอดชีวิตการทำงาน ร้อยตรีวันรบวรดิลก ได้สร้างผลงานในด้านต่างๆ เช่น ด้านการบริหาร เป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทขนส่งจำกัด ด้านช่วยเหลือสังคม เป็นกรรมการบริหารมูลนิธิโรคไตแห่งประเทศไทย ด้านศิลปวัฒนธรรม เป็นช่างศิลป์ช่วยงานศาสตราจารย์ ศิลป์พีระศรี สร้างประติมากรรมให้กับหน่วยงานต่างๆ ตลอดจนปฏิบัติงานสนองเบื้องพระยุคลบาท พระบรมวงศานุวงศ์ และปฏิบัติงานราชสำนักด้านอื่นๆเรื่อยมา ด้านชีวิตครอบครัวสมรสกับนางสุรีรัตน์วรดิลก มีบุตร1คน